โอ้โหเพื่อนๆดูสิคูน้ำที่เราเคยซ่อมกับพี่คิมไว้ฝนตกน้ำมาตอนนี้พังหมดเลยโอ้แต่ว่าไม่เป็นไรนะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาซ่อมใหม่กัน
ได้
ไปนะโก๊ะไปเอารถมาเลยครับโอเคครับ พี่คิมเดี๋ยวพี่คิมเอารถแมคโครไปนะ เปิดแล้วกดตรงนี้นะ ไป
ไม่ไปอ่ะ ไม่ไปอ่ะ
ไปสายส่งก่อน โชคดีนะ
ไม่ไปแล้ว
ช่วยชีวิตมากเลย
ลดลงเลย
รถไปไม่ไหวคนนักเกิน
ลดลง
นี่อะไรเนี่ย
นี่ได้ยึดมิชลินมาแล้วเพื่อนๆตัวยังใหญ่เลยแล้วเพื่อนๆนี่พี่ตะวันให้มาพี่ตะวันบอกว่าไป ขุด
ไปเกี่ยวหญ้า
ลากไปเกี่ยวหญ้าแล้วที่นี่มาเจอไอ้มิชลินตัวใหญ่ๆนะเพื่อนๆตัวอย่างใหญ่เลย ก็มีไข่พวงแล้วก็มีอันนี้ พี่คิมรู้จักไหม นี่
ครัว
ถั่ว พี่คิมชอบ
นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ขึ้นนั่นแหละ
นั่นแหละ
สวิงไปทางนู้นสวิงไปทางนู้นแล้วเท นั่นแหละนั่นแหละ ไปเอารถดำไปเลย
ตุรตุร ตุรตุร พี่คิมเทใส่รถดำเลยครับ ตรงนี้เป็นตลิ่งเลยอ่ะ ท่าน
เหมือนพุดดิ้งเลยนะนั่นก็ ดูสิแบบ
ว้าว
เค้กหน้านิ่ม
แซ่บ
แซ่บเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไม่ลง กูเคลียร์ให้พี่หน่อย
เลย ไป อ๋อ จอดไว้ตรงนี้ เลิกไป
อ้าว
ตักไม่ลง เอ๊ะ เทไม่ลง
โกเยอะไป มันซื้อแค่นี้โกเยอะไปโก
เย็บไป
เยอะไป
เย็บมา
มันซื้อแค่นี้
นี่ ดินหนืดหนืด เต็มแล้วนะโก้ อะไรอะ ถุง ดึงไปเลย ดึงไปเลย ดูสิ
น้องโก๊ะได้มืออะไรมา
โอ้โหอย่างยาว
พี่แอมดูน้องโก๊ะได้นิ้วทราย
โอ้โห
<laughs> ตักจนแบบทรายมันขึ้นนิ้วเลยอ่ะ
อย่างยาวเลย
โอ้อะไรอ่ะ
เชือก ถุง เชือก
ไออันนั้นหรือเปล่าที่เขาพันท่อไม่ให้ท่อแตกอ่ะ
อ๋อพัดเทปพันก๊อกน้ำใช่ไหม
น่าจะใช่ครับพี่แอม
เดี๋ยวเราจะเอามาถมตรงนี้ อ่ะน้องโก๊ะช่วยเลยครับ แมคโครรุ่นไหนน้องโก๊ะ
แมคโครรุ่นใช้เครื่องพี่คิม ใช้คนบังคับเอา
คืออะไร ไม่หมายถึงน้องโก๊ะน่ะ เออน้องโก๊ะงง
อ๋อ
อันนี้
ใช้ จอบ
จอบโอ้
ถึง
พั่วครับน้องโก๊ะ
พวก นี่แมคโครรุ่น ใหม่ใช้จอบ
รุ่นใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม
ไวกว่า
โอเคยัง
โอเคแล้ว
ไปเดี๋ยวไปเทกันเลย ไปเททรายกัน
พี่คิมมาคันนี้ พี่คิมลองพี่คิมลองพี่คิมตัวใหญ่
พี่คิมเอาคันนี้ ไปเลยจ้า
จู
หนักไหมพี่คิม
หนักครับ
ถอยหน่อยสิ
เอาหลังเข้า
เจ้าหมายักษ์
นี่พี่คิมมา เอา โอเค เทเลย พี่คิมมาเต็มคนเดียวแน่นอน เอาเลยดันมันลง ปล่อยมันยกล้อเลยพี่คิม มันไม่ไหล
โอ้ มาเทตรงตะลิ่ง โอ้น้องโก๊ะไปตรงนู้นเลยครับ ตะลิ่งอย่างลึก เป็นเหวเลย ติด มาเลยพี่ ทำไมมันขึ้นได้แค่นี้ โอเค เดี๋ยวต้องมี สลัก โอเค
อันนี้ต้องเปิดสลักก่อนแล้วค่อยนะเพื่อนๆ
โอเคหรือยัง
โอเคแล้ว
โอเคเพื่อนๆน้องโก๊ะกับพี่แอมแล้วก็พี่คิมทำภารกิจสำเร็จแล้วนะคะ
เย้
สำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะแล้วมาแลกกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย โอ้โหดินมันมีน้ำด้วยอ่ะ